สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชต.นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมายัง สวนคนเกษตรจชต.นะครับวันนี้มาชม พื้นที่2ไร่3งานกับ42ตารางวานะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ทางสวนคนเกษตร ได้ทำการ ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในการปลูกทุเรียนนะครับเป็นทุเรียน พันธุ์มูซังคิงนะครับเนื่องจากว่า พื้นที่น้อยๆนะครับเราอยากจะได้ ผลลัพธ์ที่ คุ้มค่ากับพื้นที่น้อยๆนะครับ ก็ อยากจะให้มัน ได้ค่าตอบแทนสูงขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจ ที่จะปลูกทุเรียนมูซังคิงนะครับโดยเฉพาะปีนี้ ก็เป็น ทุเรียนที่ ถือว่าราคาดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับกิโลละ550 บาทเลยทีเดียวนะครับ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ผมจะให้ท่านชมจากจุดเริ่มต้นฝั่ง ซ้ายมือ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ด้านซ้ายมือสุดที่เป็น ต้นยางนะครับฝั่งนั้นเป็น ทิศใต้นะครับ แล้วก็มุมขวาของกล้องนะครับที่ติดถนน ลาดยางนี้ก็จะเป็น ทิศเหนือนะครับแล้วก็ ซ้าย ด้านซ้ายของแปลงนะครับ ก็จะเป็น ทิศตะวันออก แล้วก็ ที่รถกำลังเดินหน้าไปเป็นทิศตะวันตกนะครับท่านเห็นว่าการวางระบบน้ำท่านเห็นแล้วนะครับนี่นะครับ ผมจะวางระบบน้ำขวางตะวัน นั่นก็คือหมายถึง แถวที่เราปลูกนะครับ แถวที่ปลูกนี่ที่ท่านเห็นนะครับ แถวที่ปลูกผมจะปลูกขวางตะวันนะครับเพราะว่า ผมจะปลูกแบบ ระยะชิดนี่นะครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ นะครับก็ใช้เวลา ช่วงเย็นๆนะครับมาเดินระบบน้ำ วันละแถววันละ2แถวแล้วแต่ นะครับแล้วแต่บรรยากาศจะพาไปนี่นะครับท่านเห็นว่านี่ ตรงลงไปด้านล่างนั่นก็คือทิศเหนือจดทิศใต้นะครับ เป็นแนวขวางตะวัน เพื่อที่จะให้ทุเรียนของเรานะครับได้รับแสง อย่างทั่วถึงแล้วก็ที่ท่านเห็นนี่นะครับ ที่เป็นร่องๆนี่นะครับที่ลูกศรชี้นี่นะครับนะ ก็เป็นการขุด ท่อเมน เป็นการขุดร่องเพื่อที่จะวางเมน แถวนะครับหรือว่า เมนแขนงนะครับ ผมก็ใช้ท่อ นิ้วครึ่งนะครับ เป็นเมนแขนงนะครับ นั่นนะครับจากทิศตะวัน จากทิศ ใต้ขึ้นมาทิศเหนือนะครับที่รถวิ่งอยู่นี่ก็เป็นทิศเหนือนะครับ ที่เป็นสวนยางด้านหลังนั้นก็เป็นทิศใต้นะครับ ขึ้นมาเป็น ท่อขนาด1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ท่อที่ขึ้นต้นนะครับ ขึ้นเพื่อที่จะปล่อยน้ำ เป็นหัวสปริงเกอร์ก็สูงแค่50 เซนนะครับเดี๋ยวท่านจะได้ชม ใกล้ๆนะครับวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ให้ท่านผู้ชมชมบริบทรอบๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้ได้ขุดท่อนะครับขุดร่อง เพื่อที่จะวางท่อนะครับขุด อันนี้นี่เป็นร่องๆที่ท่านเห็นนะครับเป็นร่องๆยาวยาวยาวไปนะครับ ก็เป็นการ ขุดเพื่อที่จะวางท่อน้ำนะครับ เป็นท่อแขนงนี่ก็เป็น สุดแปลงนะครับสุดแปลงเดี๋ยวจะกลับหลังหันอีกครั้งหนึ่ง นะครับนี่ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่พอเรากลับไปนะครับด้านขวามือที่เป็น สวนยางนะครับขวามือของกล้องท่านนี่คือทิศ ใต้นะครับ แล้วก็ที่รถวิ่งนี้เป็นทิศเหนือนี่นะครับ เมื่อกี้ผมขับมานี่ขับกลับนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ เวลาฝนตกมานะครับน้ำจะไหลจาก ด้านถนนนี้ครับไหลลงไปด้าน สวนยางที่ท่านเห็นนั่นนะครับ เพราะนั้นท่านเห็นร่องน้ำเห็นไหมระหว่างอกนะครับที่เป็นร่อง นั้นเป็นร่องมีคราบน้ำอยู่นะครับ ก็ ต่อไปน้ำก็จะระบายไป ตรงส่วนที่ต้นยางที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นู่นนะครับ ผมก็ต้องขุด คูเพื่อที่จะ ระบายน้ำนะครับในช่วง ฤดูฝนนะครับไม่ให้น้ำมาขัง ในแปลงนะครับ ซึ่งจะเป็นสาเหตุ สะสมเชื้อโรคได้นะครับ นี่นะครับท่านก็เห็นแล้วนะครับก็เอามาเป็น แนวทางให้ท่านผู้ชมที่ มีพื้นที่น้อยๆนะครับแต่อยากจะได้ ผลลัพธ์หรือว่าประโยชน์คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเห็น พื้นที่แล้วนะครับมันก็ติดถนนนะครับ แล้วก็เป็นถนนลาดยางด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าเราเอามา ปลูก สายพันธุ์อื่นนะครับก็คงจะ เรียกว่าการ ตอบแทนต่อปีมันก็น้อยนะครับ ดูนี่นะครับนี่คือท่อที่ขึ้นมา แล้วก็ที่ไปตามยาวลงไปนั้นเป็นท่อ แขนงนะครับผมใช้ท่อนิ้วครึ่ง นะครับแล้วก็ท่อนี่แล้วก็ใช้3ทางรถ4หุนนะครับนิ้วครึ่งรถ4หุน ขึ้นแล้วก็เอา4หุนใส่ปื๊ดเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการต่อ ไปทีละต้นทีละต้นนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับนี่ คือระยะต้นนะครับท่านเห็นว่าดูท่อน้ำมันใกล้นะครับ ก็ใกล้จริงๆด้วยนะครับผมปลูกระยะ ต้นห่างกัน3เมตรนะครับ แล้วก็ระหว่างแถว10เมตรนะครับท่านผู้ชม10เมตรนะครับ ก็เท่ากับ3คูณ10ก็ตั้งใจไว้ว่าจะปลูกแบบระยะชิด แล้วก็1ต้น ก็ไว้แบบกางแขนนะครับ ไว้แบบกางแขนมาดูนะครับ มาดูการต่อนะครับเริ่ม แรกก็ เวลาเราจะใส่ สปริงเกอร์นะครับเราก็ต้องเลื่อยท่อ main ก่อนท่อแขนงนะครับ ท่อแขนงไม่ใช่ main ใหญ่นะครับนี่ main เหมือนกันแหละ แต่เป็น main แขนงนะครับเลื่อยตำแหน่งที่ตรงกับต้น นะครับตำแหน่งที่ตรงกับต้นเลย นะครับ ก็ใช้3ทางรถ นิ้วครึ่งรถ4หุนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ติดกาวนะครับตัวนี้ตัวแรกที่ต่อเข้าไปนี่นะครับ ผมจะไม่ติดกาว ผมจะติดกาวตรงท่อ แขนงนะครับท่อเมนแขนงนะครับ ท่านดูดีๆนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ติดกาวเวลาจะซ่อมจะอะไรมันก็แค่ดึงออกมาง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใส่ปุ๊บใส่กาวเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็ตอกเข้าไปตอกลงไปเลยทำคนเดียวได้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วดูตรงยังตรงแล้วเราก็ตอกเข้าไปเลย ในช่วงที่กาวยังไม่แห้งนะครับ แค่นี้เองนะครับก็เสร็จนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งอีกนะอีกฝั่งหนึ่งอีก นี่นะครับ เวลาเราทำเราก็วางท่อ ให้สุดแถวเลยนะครับ แล้วก็วางท่อ ที่ให้น้ำขึ้น สี่หุนนี้ก็วางไปเลยนะครับสามทาง ก็วางไปเลยเช่นกันนะครับนี่ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์นี่นะครับ ใช้ทั้งหัวบากแล้วก็ใช้ทั้งวาล์ว เปิดปิดนะครับเพื่อช่วยให้ เราสามารถกะ ระดับน้ำนะครับเวลาเราปล่อยน้ำ ให้ลงตำแหน่งต้นได้เลยนะครับแล้วก็ ระหว่างหัวสปริงเกอร์กับต้นท่านจะเห็นไม้หลักนะครับ ห่างกันประมาณ1 เมตรนะครับ นี่นะครับนี่คือน้ำ ที่จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาปื๊ด แล้วก็ที่ไม้หลักที่ท่านเห็นขวามือนะครับ ก็สมมุติว่าเป็นต้นนะครับเราก็ปล่อยน้ำ ใช้ช่วงเล็กเราก็จะใช้หัวบากนะครับ หรือว่าครึ่งวงกลม นะครับ เราไม่ได้ปลูกใกล้ใกล้ท่อ ที่เราปล่อยน้ำนะครับเราปลูกให้ห่างมาประมาณ1 เมตร ซึ่งผมก็ปักเขาเรียกว่าปักมบไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับนี่ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับวันละ แถวบ้างวันละ2แถวบ้างนะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ชมกัน เพราะ FC หลายคนหลายท่านก็ถามมาว่า เมื่อไหร่จะอัปเดต แปลงทุเรียนมูซังคิง นะครับ นี่ให้ท่านได้ชมนั่นท่านจะเห็นนะครับว่าไม้มุบอยู่ขวามือนะครับ ห่างกับหัวสปริงเกอร์ประมาณ1 เมตร ผมก็ขุดไม่ลึกนะครับบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าไอ้ท่อแขนงนี่เราไม่ควรขุดลึกนะครับเวลาเราจะซ่อมอะไรมันจะง่าย นะครับเวลาเราโดนรากในอนาคตนะครับ รากไปเบียดท่อ ถ้าเราไว้ลึกๆนะครับท่อแตกท่ออะไรเราก็ซ่อมยากนะครับ แล้วก็การเดินแบบนี้นะครับข้อดีก็คือ ตรงกลาง เราสามารถที่จะ ไถปรับยังไงกี่ครั้งก็ได้นะครับนี่ ตรงกลางนะครับแต่ถ้าหากเราไปเดินแบบขวาง นะครับมันประหยัดท่อจริงแต่ว่าการทำงานในอนาคตจะยากนะครับ เช่นเราจะปลูกพืชเสริมอื่นๆก็ปลูกไม่ได้เดี๋ยวมาโดนท่อนะครับ เดี๋ยวก็มาเดินท่อเอาตรงนี้นะครับมาดูนี่ ตอนนี้ผมเดินหมดแล้วนะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ เดินหมดแล้วเสร็จสับเรียบร้อยทั้งแปลงแล้วนะครับแต่ก็เดินอยู่หลายวันนะครับ นี่ที่ท่านเห็นนะครับให้ท่านได้ชมว่า เดินได้หมดแล้ว ท่อแขนงนะครับ แต่ยังไม่กลบนะครับก็ต้องลองน้ำก่อน นะครับจะต้องทดลองน้ำก่อนว่ามีปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับนี่นะครับมือขุดมือโปรเลยนะครับ ก็ตรงนี้จะขุดลึกหน่อยนะครับเนื่องจากว่า เป็นท่อเมนด้วยแล้วก็ต่อไป ด้านซ้ายมือของ จอที่ท่านชมนะครับจะต้องขุดเป็นคูเพื่อที่จะ ระบายน้ำเพราะนั้นต้องให้ลึกหน่อยเพราะว่า น้ำระหว่างร่องระหว่าง อกนะครับมันจะไหลลงมา ทางนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับไหลมาทางนี้เพราะนั้นท่อเมนตรงนี้ต้องให้ลึก เพราะเดี๋ยวจะต้องขุดคูอีกนะครับอาจจะใช้แมคโครตัวเล็กขุด เพื่อที่จะรองรับน้ำเวลาฝนตกจากถนนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่นะครับไอ้นี่เป็น ที่ขุดไว้เพื่อที่จะ ทำท่อเมนวางท่อเมนนะครับนี่ ท่านดูนี่ครับว่าอกนี้นะตรงนี้เราจะต้องไม่ให้น้ำขัง แล้วก็ที่เดินระบบน้ำแบบนี้ มันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราจะ ไถพรวนนะครับ หรือว่าปลูก อาจจะปลูกพืชอื่นเสริมนะครับ เราก็มาปลูกได้นะครับ เช่น อาจจะมาปลูกข้าวโพดหรือปลูกอะไรก็แล้วแต่ ปลูกเสร็จแล้วก็ไถพรวนครั้งหนึ่งก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าท่านเดินแบบขวางไปขวางมาประหยัดท่อจริง แต่ว่าการทำงานจะลำบากนะครับ นะครับ เราสามารถที่จะปลูกพืชอื่นได้แซมได้นะครับ ก่อนที่จะทุเรียนจะโตนะครับ นี่ให้ท่านดูนะครับ นี่คือท่อที่ คือตำแหน่งที่จะวางท่อเมนนะครับ ท่อเมนนี้ผมใช้3นิ้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปท่านจะได้ชมนะครับ การเชื่อมท่อเมนเข้าด้วยกันกับท่อแขนงนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย นะครับนั่นท่อแขนงที่ยาวจาก ทิศเหนือลงทิศใต้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ มาดูการเชื่อมต่อ ท่อเมน3นิ้ว เชื่อมต่อกับ ท่อเมนแขนง นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมี คลิป ประตูน้ำนะครับ และก็อื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์กันด้วยนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ที่ทักทายถามมานะครับ ผมตอนแรกก็กะว่าจะค่อยทำ ทีเดียวนะครับ แต่ในเมื่อ FC ขอมาก็จัดให้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ มาชม แปลงทุเรียน มูซังคิงนะครับอ๋อบอกได้เลยลืมบอกไปนะครับ ว่าแปลงนี้ ปลูกได้170ต้นนะครับ170ต้นเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ